ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณปิงประกิตคุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แนวโน้มราคาน้ำมันนะคะ ในภาพระยะสั้นจะมีโอกาสกระทบกับตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงรอบหนึ่งสัปดาห์นี้ไหมคะ
ก็ไม่ค่อยกระทบ ผมมองว่าหุ้นอเมริกาตอนนี้น่าจะได้แรงจากความคาดหวังนะเรื่องของดอกเบี้ยขาลงนะที่อาจจะมาเร็วตั้งแต่มีนาคมนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็จะเห็นได้จากการ turn กลับของหุ้นกลุ่ม tech ของอเมริกานะครับดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยหุ้นอเมริกายังมี point บวกรออยู่เช่นเรื่องการประกาศผลประกอบการรวมไปถึงเรื่องของ government เอ่อ budget นะที่น่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับตรงนี้มันจะทำให้หุ้นอเมริกาในช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเน้นการปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับน่าจะปรับเพิ่มขึ้นได้เราก็เน้นไปทางด้านการ long call ตัว เอส พี เอ็กซ์ กับ เอ็น ดี เอ็กซ์ เป็นหลักก่อนนะส่วน ดี เจ ไอ ไม่ค่อยเพราะว่ามันอย่างมันถูกถ่วงด้วยกลุ่มน้ำมันนะเราก็เน้นหนักไปที่ long call ตัว เอ็น ดี เอ็กซ์ กับ เอส พี เอ็กซ์ นะครับเช่นเดียวกับหุ้นไทยเมื่อวานอาจจะมีแรงกดดันบ้างกลุ่มแบงก์โดนปรับลดลงเพราะกังวลเรื่องตั้งสำรอง ไอ ที ดี แต่มานั่งพิจารณาดีแล้วผมว่าตั้งไม่เยอะหรืออาจจะไม่จำเป็นต้องตั้งเลยเพราะว่า
ค่ะ
ไอ ที ดี ยังชำระดอกเบี้ยอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะเขาแค่ไม่มีปัญญาจ่ายคืนเงินต้นเพราะว่าเขาขายหุ้นกู้
ค่ะ
ชุดใหม่ไม่ได้
ค่ะ
นะครับฉะนั้นก็เจ้าหนี้น่าจะยอมให้เลื่อนในการชำระคืนเงินต้นออกไปก่อนนะครับตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาจนลามลุกลามบานปลายใหญ่โตอะไรนะครับก็กลุ่มแบงก์ก็น่าจะมีการดีดกลับนะ SET Index ก็น่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นฉะนั้นผมแนะนำว่า
ค่ะ
long call สำหรับตัว
เซ็ต ห้าสิบ
เซ็ต ห้าสิบด้วย
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ เป็นมุมมองเชิงบวกในรอบหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าขออนุญาตอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะ จากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะคะ ก็มุมมุมมองตลาดหุ้นไทยบวกนะคะ เพราะว่ากลุ่มแบงค์น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวดันให้เซ็ตฟื้นตัวเช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐนะคะ เราจะใช้กลยุทธ์นะคะในการเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้นในตลาดหุ้นสหรัฐโดยเล่นสองตลาดหลักก่อนนะคะ ที่มองว่าขึ้นแน่นะคะ ก็จะเป็นตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ ก็สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลข สองแปด ได้ค่ะ เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้น Long Call เอส พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สาม เอ ค่า Gearing สิบหกจุดสอง Sensitivity สามจุดหนึ่งแปด เช่นเดียวกันกับตลาดหุ้น NASDAQ นะคะ เก็งกำไรผ่าน ดี ดับเบิลยู ของ สองแปด Macquarie ได้ค่ะ เอ็น ดี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สาม เอ ค่า Gearing ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง Sensitivity เจ็ดสิบ สี่จุดหนึ่งสาม ลองคอตามมุมมองของคุณปิ่งนะคะ ส่วนตลาดหุ้นในฝั่งของดาวโจนส์ก็อาจจะได้รับแรงกดดันนิดหน่อยจากเทรนด์ของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงในระยะสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะได้เปรียบน้อยกว่าค่ะ แต่ว่าท่านก็สามารถเทรดได้ผ่าน ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด เช่นกันค่ะ เพราะว่า ยี่สิบแปด Macquarie เขามีทั้งตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ NASDAQ แล้วก็ตลาดดาวโจนส์นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามเพิ่มเติมได้นะคะ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตรงบริเวณข้างจอนี้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อน แอท ไทย ดี ดับเบิลยู ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการเข้าไปดูตาราง Gearing เลือกซีรีส์ต่างๆนะคะ ก็สามารถไปทำความรู้จักกับบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ได้นะคะ ติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม